အာလုံးမေမင်္ဂလာပါဒီကနေ့သုံးလပိုင်း28ရက်နေ့မှာထားနိုင်ငံမှာရောမြန်မာနိုင်ငံမှာရောဗောနောနိုင်ငံလုံးကျွန်တော်ငံလင်းရဲ့အကြီးကြီးလောက်ခတ်သွားတယ်ဗောနောထားနိုင်ငံမှာငံလင်းလောက်ခတ်မှုကြောင့်ဗောနောဒီဆောင်းລະဆတ်တိုက်ကြီးပြူကြတဲ့အချိန်မှာဗောနောအလုတ်တမားအားစက်ခံချီပြီးတော့ခေါနဦးရတော့ထွက်ပြီးလုံများသွားတယ်ဗောနောကျန်တဲ့43ကတော့ကျွန်တော်မြန်မာပြည်သားတွေရောဗောနောအာလုံးဒီတိုက်ကြီးပြူနေတဲ့အချိန်မှာပြေးမိသွားတယ်လုံတော့တဲ့တริญရရှိတော့ပါတယ်ဗောနော

ได้กลสาอาจะมีงานอยู่เยอะนะครับก็เท่าเที่ยวงานนั้นเยอะนะครับเที่ยวงานดย้ายเป็นอยู่บ้าเนี่ยคนติดอยู่นั้นเยอะนะครับน้องมีมาพิทายจะย้ายจากป่าเดี๋ยวก่เนาะเยอะมากเลยครับนี่ครับรถรถของบริษัทนะครับตอนนี้ตึกประมาณห้าสิบกว่าชั้นนะครับตึกห้าสิบกว่าชั้น ถล่มลงมาครับน่าจะมีผู้เสียชีวิตหลายร้อยหลายสิบคนนะครับหลายสิบคนเลยนะครับยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าสาเหตุการถล่มเพราะอะไรนะครับคงเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ ฝนมาอย่างกับพายุนะครับนี่ครับรถนมคโครของบริษัทดีนะไม่ไม่ทับคนอยู่ในรถนะครับนี่ครับเดี๋ยวพอก็จบไลน์ก่อนนะครับเพราะว่ากำลังเคลียร์คนออกครับ ได้ที่บอกอบยาครับเราเอาอุปกรณ์เทมาโอนนี่ล่ะครับยายเราเอามาคนมาแล้วคนมาแล้วเกณฑ์ที่นี้ดังเจ้าอารมณ์ไป BND เกินชินจ้าไปครับเรารู้ที่เงินนี้ดังเจ้าอารมณ์เป็ดสีกงจ๋าดาริยอแล้วพี่တော့ที่ตีซงตวรายอย่าตลอดเหมี้ยงเลยครับ งานเงินอ่ะตรงจ้างห่าวเปียเนาะอารมณ์เบเบี้ยนขัดเตยเกินเงยจักบาสิเปีย